ชาวเน็ตสุดเอ็นดูนะคะ เมื่อน้องโตโร่สุนัขพันธุ์ลาบราดอร์น้องหมาตัวแสบประจำบ้านที่ทำให้มื้อเย็นที่ผ่านมาของคุณยายเปิ้ลและลูกสาวของแกเต็มไปด้วยรอยยิ้ม กับท่าทางการเดินสองขาเข็นราวตากผ้าไปไว้ที่กลางแจ้ง ขณะที่คนในบ้านเนี่ยกำลังจดจ่อกับอาหารมื้อเย็นนะคะ โดยน้องเนี่ยจะทำเนียนดอมดองมองมองก่อนจะแอบลงมือปฏิบัติภารกิจลับเข็นราวตากผ้าให้ค่ะ โดยคุณยายเจ้าของน้องโตโร่เนี่ยนะคะ บอกค่ะว่าน้องเนี่ยมักจะเป็นสีสันของบ้าน ชอบทำอะไรให้คนในบ้านเนี่ยไม่คาดคิดตลอดค่ะ และน้องเนี่ยจะชอบมากๆนะคะ กับการ make friend กับพี่ไปรษณีย์ไม่เว้นแม้กระทั่งเพื่อนๆของลูกสาวที่มาเที่ยวบ้านนะคะ ก่อนที่คุณยายจะขอบคุณทุกคนนะคะที่เอ็นดูน้องค่ะ
วีรกรรมเขาเยอะแยะมากมายค่ะ ต้นไม้ในบ้านหลังจากที่แม่เกษียณเนี่ยแม่ปลูกไว้เยอะ กัดไม่มีเหลือแม้แต่ต้นเก่าต้นแก่ที่เราเคยมีก็กัดหมดนะคะเขากัดทุกอย่างค่ะนี่ไม่เหลือแล้วค่ะ ต้องแขวนนะคะ ลูกชายเป็นคนซื้อหมามาให้เลี้ยง วีรกรรมของเขาก็เกิดที่จังหวัดปทุมค่ะ วันที่เขาเข็นราวตากผ้า ตอนนั้นตอนเย็นกำลังทานข้าวประมาณ5 โมงเย็นเนี่ย เห็นเขาเข็นราวครั้งแรกก็ยังเอ๊ะทำไมราวมันไหลมาหาอีกทีนึงอ้าวเจ้าโตโร่เป็นคนเข็นราวตากผ้า ซึ่งแม่ก็เก็บราวเรียบร้อยแล้ว บอกให้ลูกสาวไปถ่าย ปรากฏว่าถ่ายไม่ทัน หันไปครั้งเขาก็เข็นอีกรอบนึง ปรากฏว่า ก็ไปเอาจากกล้องวงจรปิดมานะคะ กิจกรรมประจำวันของเขาก็คือเขาจะต้องลงบ่อดิน ซึ่งมันมีบ่อน้ำธรรมชาติอยู่ ประมาณ4 โมงเย็นทุกวันเขาจะลงบ่อดินคลุกมาเป็นแบบไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยเต็มตัวเป็นดินเป็นขี้โคลน
ตอนเด็กอะค่ะ
ตอนเด็กเพิ่งซื้อมาใหม่ๆอะค่ะ แต่ตัวเขาโตอยู่ ตกบ่อปลาค่ะบ่อปลาคาร์ฟอะค่ะ เหมือนกับว่าเขาจะไปกินปลาคาร์ฟอะค่ะ ประมาณ45 นาที ซึ่งเราดูจากกล้องวงจรปิด เพราะไม่มีคนอยู่บ้าน แต่เขาก็ยังรอดมาได้นะคะ แล้วก็วีรกรรมที่แสบที่สุดของเขานะคะ พอ4 โมงเย็นเนี่ยเขาจะต้องร้องให้เราอะพาไป เขาจะชอบบ่อดินค่ะ บ่อธรรมชาติ เป็นขี้โคลนนะคะเขาจะลงบ่อดินทุกวันนะคะ พอลงแล้วเขาจะมีความสุขมาก นี่คือกิจวัตรประจำวันของเขาค่ะ แล้วเขาเป็นหมาที่ friendly มากค่ะ เขาจะ สนิทกับคนส่งของ สนิทกับแก๊ปสนิทกับคนส่งน้ำ ทุกอย่างคือกัดทุกอย่างยกเว้นคนเขาจะไม่กัดนะคะ